นี่คือ Coffee Grinder DF83V Variable Speed กับเฟือง SSF DLC 83 มิลลิเมตรครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะฮะแต่ว่าวันนี้ครูจะมาเทียบความละเอียดของมันให้ดูเฉยๆนะครับผมนี่แหละครับเจ้าตัวปัญหารุ่นเก่าของคุณเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราเปลี่ยนไปแล้วคือรุ่นนี้ กำลังมาเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นสั่งจองได้เลยครับที่ line @okaoka เฉพาะแก๊งเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวครูจะเทียบให้ดูนะฮะ กับความละเอียดระหว่าง DF64V กับ DF83V ให้ดูนะครับผมดูตัวเก่าไปก่อนเดี๋ยวตัวใหม่ Preorder กันนะครับ มา ตัวนี้ใช้ไฟนะครับผม680 วัตต์นะครับผมน้ำหนักโดยรวมนะครับพร้อมกล่องแล้ว10 กิโลครับผม มาดูกันครับผมตัวมันเองประมาณ9โลนะฮะ ตัวนี้มาเป็นปลั๊ก2ขานะครับผมแล้วก็เพิ่มใส่อะแดปเตอร์ได้แล้วก็ตัวนี้ครับผมมาดูกันนะฮะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะในกล่องก็จะมีแปรงมาให้แล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว demo ที่เขาให้ส่งมาให้ test ทดลองเฉยๆนะครับ เดี๋ยวตัวที่ออกมาจริงๆแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวครูจะ มาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ครูชอบอย่างหนึ่งคือมันเป็น stepless ครับนี่เข้ามาดูใกล้ๆสามารถขยับเท่าไหร่ก็ได้เห็นไหมครับเครื่องบดที่ดีบอกแล้วสายเนิร์ดสาย geek ไม่ต้องใส่เนิร์ดสาย geek หรอกทำให้มันเป็นอย่างนี้ได้ก่อนคือ stepless ไม่มีคลิกถ้าคลิกก็แกรกแกรกแกรกใช่ไหมบอกแล้วว่าเวลาแค่1วิ ในการไหลตกก็เปลี่ยนรสชาติของกาแฟได้แล้วครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเล่นเครื่องบดที่ stepless ได้แล้วเหนือไปกว่านั้นเราควรจะเล่น รอบของการบดได้ด้วย Round per minute หรือ RPM นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันปรับได้กี่ร้อยกี่พันรอบนะครับมาดูกันนะคงเป็นสไตล์ของ DF นะครับผม นี่เป็นแม่เหล็กครับผม คลิปเลย เรามาดูตรงนี้กันนะฮะโถตรงนี้นะฮะ สามารถเสียบอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผม นี่ ตบผงนี้ปึ๊บปึ๊บ เครื่องงานแน่นมากนะฮะเป็นโลหะที่ดีนะอ่ะดู นี่สวิตช์ปิดเปิดเหมือนครับ ปรับ ก็เรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีของ DF เลยล่ะสำนักนี้เขาก็ถือว่า จริงจังกับเครื่องบดและการดีไซน์ที่ดีครับผม เดี๋ยวเราดูเฟืองกันก่อนนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะถอดเฟืองออกมาดูเลยนะครับวิธีการถอดเฟืองก็เหมือนกับตัว DF64V เลยนะฮะปึ๊บนี่ เป็นเฟือง SSF บวก DLC นั่นเองนะครับผมโอเคเวลาใส่เฟืองนะฮะมันจะมีแค่รูตรงนี้รูเดียวเนาะ ใส่เข้าไปให้ตรงๆเงี้ยนะครับ ก่อนเลยอย่างแรกนะฮะ โอเคถ้ามันเข้าล็อกแล้วมันจะกลับเข้าไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็หมุนเข้าไปนะฮะจนกว่าลูกศรจะเข้าไปอย่างนี้ เข้าให้สุดนะครับผม จนกว่ามันจะหมุนไปไม่ได้แล้วชัวร์ๆนะครับส่วน DF83V เนี่ยมันจะมีสวิตช์ข้างๆนี้ครับผม นี่ก็ต้องเปิดเข้ามาก่อนนะครับปึ๊บไฟแดงจะขึ้นนะฮะแล้วไฟตรงด้าน RPM มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม ดูซิว่ามันต่ำได้สุดเท่าไหร่โอ้ต่ำได้ถึง300เลยนะฮะแล้วก็สูงสุดได้ 1,600 นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูความเร็วกันนะฮะว่ามันเร็วเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติว่าเราผมปรับสูงสุดเลยกับเฟือง 83 มิลลิเมตรนะฮะเดี๋ยวเรามาลอง calibrate เครื่องมันดูก่อนครับผมโอเคครับเครื่องเบามากนะฮะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย เบามากๆเนี่ยเบามากเลยคราวนี้เรามาฟังเสียงเฟืองกันนะฮะ ว่ามันติดตรงไหน โอเค เหมือนกันเลยนะครับ ให้เสียงตรงนี้เสียงเฟืองขบกันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาหกเหลี่ยมนะฮะ มาขันตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยับไปให้มันอยู่ที่ศูนย์นี่เป๊ะเลยนะฮะ ให้เสียงเฟืองติดอยู่ที่ศูนย์นะครับครั้งหน้าที่เราจะล้างเครื่องมาถ้าเราทำให้มันอยู่ที่เดิมเบอร์บดมันก็อยู่ที่เดิมได้นะครับผมขยับมันครับ เปิดเครื่องครับ ทำให้ทุกครั้งนะครับตอนที่เราล้างเครื่องแล้วให้มันอยู่ตรงนี้นะครับมาเช็คตรงนี้เรียบร้อยครับปิดเครื่องคราวนี้เครื่องบดของเราก็จะละเอียดที่สุดแล้วของเครื่องมันที่ทำได้นะฮะแล้วก็เบอร์บดก็จะเป็นเบอร์บดเก่าถ้าเราล้างเครื่องแล้วทำความสะอาดเครื่องนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็สามารถถอดได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ถอดทำความสะอาดได้ นะครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์เดียวกันเลยนะฮะ โอเคล็อกไว้ที่เดิมก่อนนะฮะแล้วคราวนี้ เดี๋ยวลองมาดูว่าช่วงบดละเอียดมันอยู่ประมาณไหนเนาะมาดูกันนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะตัวนี้เป็นเฟือง64ตัวเดิมตัวคลาสสิกนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเฟือง83ลองดูขนาดนะครับมีความใกล้เคียงกันไหมไม่เลยนะครับตัว83ใหญ่กว่าเยอะนะฮะดูตรงบ้องจากด้านบนก็ได้นะฮะเห็นไหม ตัวนี้มันจะไม่มีสวิตช์แบบเปิดปิดเครื่องแบบโดยรวมนะมันคือเอาไว้สลับบดอย่างเดียวแต่ตัว DF63 เนี่ยมันมีเครื่องสวิตช์ตรงนี้ด้วยถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยอยู่เอสเปรสโซ่อยู่ประมาณเบอร์10ถึง30ก็จะอยู่ประมาณ20เนาะเดี๋ยวลองบดที่เบอร์20ก่อนใช้ผงเล็กน้อยก่อนครับพอแล้วมาดู grind size ว่าละเอียดพอดีไหมนะฮะจะได้ไม่เปลืองกาแฟมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ลองมาบดดูนะฮะว่ามันละเอียดขนาดไหนนะครับผมมาลองเบอร์20กันดูนะฮะว่าเมล็ดจะออกประมาณไหนนะครับลองมาดูนะฮะ โหเสียงเฟืองคมมากนะฮะ เร็วมากด้วย ปิดครับ โอ้ละเอียดมากใช้ได้เลยนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาบดจริงกันดูครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองจับเวลาดูนะฮะในเบอร์บด20คลิกเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่แต่เราก็ยังไม่รู้แหละว่าไอ้20คลิกเนี่ยจะบดออกมาแล้วได้เอสเปรสโซ่ที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะก็ลองมาดูความเร็วกันก่อนเลยกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะลอง test กัน20กรัมนะครับผม double shot นะฮะแล้วลองมาดูนะครับว่าความเร็วมันสักเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ 1,800 รอบต่อนาทีจะได้ประมาณ8วิ7วิเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูรุ่นพี่นะฮะ 1,600 รอบ มันจะเสร็จเร็วกว่าหรือเปล่านะครับผม เปิดนะครับ เบอร์ 20 เหมือนเดิมนะครับผม พร้อมนะ 1 2 3 ไป หมด เท่าไหร่ครับ
4.3 วิ
4.3 วิเท่านั้นเอง โคตรเร็วครับท่านผู้ชมครับผม แต่คราวนี้เร็วไม่เท่ากับบดแล้วได้กาแฟออกมา low retention หรือเปล่า น่าสำคัญกว่านะครับ คุณจะตบให้แรงๆไปเลยนะครับ อ่ะ ดูครับ real time เป๊ะเวอร์ โอเค ก็ถือว่าไว้ใจได้ โล่งใจไปที จะได้มีตัวใหม่ขายสักที ใส่อย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้กันนะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม อ่ะ มาดู การไหลตกครับผม ขอบคุณนะครับ เอาช็อตมาให้หน่อยเบเบ้ อ้าวมาดูกันครับท่านผู้ชมครับผม ไปแล้วนะฮะ การไหลตก ใช่ นี่ ดูช็อตซะก่อน เหลือเฟือเลยอ่ะ นี่20 คลิกนะ คุณจะลงไปอีกกี่คลิกก็สบายเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test กับ flare ให้ดูด้วยนะ นี่ GS3 นะ นี่มาดูนะ ดูเวลากัน นี่ อย่ากดตัดเองนะครับ อันนี้ 40 จบ 31 นะครับผม โอ้โห เหลือเฟือเลยนะฮะ คราวนี้เราจะไปเล่น Multiverse ไหนก็ง่ายแล้ว เพราะว่าเลขที่เราจะเล่นอีกตั้ง 20 คลิกเนี่ย โอ้โห ก็สำหรับคนที่เริ่มต้นที่จะซื้อไปความละเอียดก็อยู่ประมาณนี้ คิดว่า 10 ถึง 30 กลางๆของมันก็คือ 20 คลิกนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นขั้วกลางขั้วเข้มขั้วอ่อน คราวนี้มันก็จะบดละเอียดหยาบไปตามกาแฟนั้นๆ เท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ มาเรียนได้นะครับผม ตรงนี้ เดี๋ยวครูจะ test ให้นะครับว่า 1 คลิกของมันเท่ากับกี่วินะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสกัดกันครับ เพื่อจะเทียบหานะครับว่า 1 คลิกของมันเท่ากับกี่วิ มีประโยชน์ในการลากไป multiverse ต่างๆ ที่เราต้องการนะครับผม ป้าย ไหลหนืดชัดเจนนะครับผมละเอียดกว่าเยอะนะครับ 2 คลิกเลยนะฮะ38 จบ 40 40 จบ 37 เรียบร้อย คราวนี้เราก็คำนวณได้แล้วว่า 1 คลิกเท่ากับกี่วิครับผม โอเค ณ ตอนนี้นะครับ กับกาแฟของครูนะฮะ บอกก่อนเฉพาะกาแฟครูนะฮะ และก็เฟือง SSF บวก DLC 83 ด้วย ก็อยู่ประมาณ 1 คลิกเท่ากับ 3 วิเท่านั้นเอง โคตรละเอียดบอกเลยนะฮะ แล้วเราก็สามารถเล่น step rate ซอยระหว่างคลิกนั้นได้ด้วย อยากจะเล่นเป็นวิ ซอยเป็นวิได้เลยครับ โอ้โห สลับรอบหมุนเร็วนะแล้วเร็วขนาดนี้นะ มีแต่หวานเลยอะ ปกติแล้วถ้าสมมติว่าจบ37ของกาแฟตัวนี้นะจะออกเปรี้ยวๆหน่อยฉ่ำๆหน่อยแต่ตัวเนี้ยลากความเป็น brown sugar น้ำตาลออกมาได้ชัดเจนและหวานมากๆจริงๆนะฮะ เทียบกับเฟือง64เลยนะถ้า37เท่ากันรสชาติ body น้อยกว่านี้แน่นอนอันนี้หวานเลย และไม่ใช่อะไรถ้าเราอยากจะทำให้รสชาติมันออกไปทางสดชื่นเปรี้ยวเราก็ปรับรอบหมุนให้ช้าลงได้ด้วยลองตามคลิปของครูคลิปนี้ดูครับ คราวนี้จะเป็นตาของ DF64V ตัวเก่านะครับผมรอบหมุนที่เร็วที่สุดของมันนะฮะตอนนี้มันได้ 1,800 รอบนะครับตอนนี้ครูใช้อยู่ที่ประมาณเบอร์17นะ1 2 3ไป หยุดครับผม ประมาณ10วิครับผมตัวนี้อ้าวแล้วแต่รอบนะแต่บางครั้งอากาศแห้งอากาศเย็นบางครั้งมันก็ได้8วิก็มีเหมือนกันนะ แต่ก็มีความ low retention อยู่นะฮะนี่มาอยู่ตรงนี้ เงี้ยว ตัวนี้เป็นตัว A4.2 นะครับไม่ใช่จุด3นะจะยังเป็นเฟือง DEF 64V SSF บวก DLC เหมือนเดิมนะครับผม ประกอบกาแฟก็ต้องเหมือนกันด้วยนะฮะจะเทียบอะไรก็แล้วแต่ มาดูการไหลตกกันครับผม ถ้าได้เวลาเดียวกันก็เทียบได้เลยนะ ช็อตข้นสวยงามดีนะครับผม ไม่ได้บอกว่าเปิดเร็วสุดจะดีสุดนะฮะแค่เราจะมาเทียบ workflow ด้วยนะฮะ และรสชาติที่ ผงไฟและดัสออกมามากที่สุดพร้อมๆกันนะ วัดกันตรงนั้นไปเลยนะครับผม อยากจะทำให้ใส่กว่านี้มันทำได้อยู่แล้วนะฮะ กดปิดนะครับ 40จบ39ห่างมา2วินะครับผมก็จริงๆแล้วก็ควรจะปรับให้มันหยาบลงกว่านี้นิดนึงแหละนะครับ ถึงจะเทียบได้แต่ลองชิมตัวที่มันออกมาก่อนนะฮะ ถ้า body น้อยกว่าก็คือจบเลยแค่ต่ำลงมา body มันก็คนละเรื่องแล้วนะฮะ มาครับปึ๊บ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย อีกทีสิ โอ้ยวันนี้กาแฟมันดีด้วยนะอันนี้คือช็อตเก่าครับผม ช็อตเก่าก็หวานแล้วก็ after taste ดีนะฮะ โอ้ใช้ได้เลยอ่ะแต่มันยังไม่แฟร์เอาเวลาให้มันตกลงเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับ ขยับเสี้ยวมิลได้ครับเล็กๆเลยนะฮะให้มันตกเร็วกว่านี้หน่อย ก็อยู่เบอร์ประมาณเบอร์ 17.1 อะไรเงี้ย จำรสชาติเก่าได้ไหม
นี่มันจี๊ดจ๊าดกว่าเลย
แยกแทบไม่ออกเลยป่ะหรือจี๊ดจ๊าดเลย
จี๊ดจ๊าดกว่า
นี่จี๊ดจ๊าดเหรอ นี่มันลิ้นมันดีไว้ ดูซิ หวานอยู่ดีอ่ะมีแต่ความหวานทั้งนั้นเลย
แต่หวานใช่
ช่วงเบอร์บดมันดียังไงมันก็อร่อยนะอ่ะแต่ว่ารักพี่เสียดายน้องไม่ได้คุณลองดู workflow แล้วกันนะเร็วกว่าเยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวคงจะทำให้ดูอีกรอบนึงครับผม ตุ้ม โอ้ตกมาสวยงามนะครับผม ช็อตนี้ก็สวยเลยนะฮะ ตอนนี้ก็สรุปว่าเราใช้กันอยู่ที่เบอร์ 18 คลิกนะครับผมสำหรับกาแฟแดกซาตัวนี้ฮะ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ test ได้แล้วนะครับก็ได้38ห่างกันวิเดียวเองแดกได้แล้ว เอาให้เป๊ะขนาดเนี้ยวันเนี้ยไม่ได้แดกหรอกครับผมบอกเลยครับไม่มีทางเสร็จแน่นอน กลิ่นนะครับพอบดมาแล้ว3ดอกนะครับกลิ่นก็จะหอมที่สุดเลยนะฮะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของการทำงานของเครื่องบดแล้วก็เครื่องสกัดนะครับผม กลิ่นหอมมากๆนะฮะความเป็น64นี่เอาจริงๆก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ มันจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆอ่ะทุกคนมาดื่มกันก่อนกลับบ้านดีไหมฮะมา ดื่มก่อนกลับบ้านกันหน่อยดีกว่า น้ำโลกสาบานนะฮะ โอ้โห มีความ body น้อยกว่าชัดเจนแต่กลิ่นอ้อยอิงในความเป็นแบบว่าจี๊ดจ๊าด flavor จัดอย่างเงี้ยเฟืองเล็กตัวเนี้ย ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับตามกำลังเงินกำลังทรัพย์กำลังทุนที่ ราคาเครื่องว่าง่ายๆนะฮะแล้วก็พอเฟืองใหญ่ทำงานได้เร็วครูชอบเอาเรื่อง workflow มาเป็นเรื่องสำคัญนำหน้าความอร่อยก่อนดีกว่าเพราะความอร่อยเราสามารถปรับแต่งเรื่องเบอร์บดปรับแต่งเรื่อง pressure profile ได้การผสมน้ำก็ได้อุณหภูมิก็ยังเล่นได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเครื่องมันมาดีแล้วเราจะทำงานได้ง่ายมากเลยต่อวันนะครับผมคราวนี้ครูจะลองปรับ รสชาติด้วยการเล่นรอบหมุนต่ำดูบ้างนะครับจากเมื่อกี้ 1,600 นะฮะเป็น 1,000 เลยนะฮะแต่เบอร์บดไม่เปลี่ยนครับดูซิว่ารสชาติจะต่างกันอย่างไรนะฮะ วันนี้ไม่ได้เทียบ TDS ให้ดูนะครับใช้ลิ้นครูนี่แหละเป็นเกณฑ์วัดเลย